กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องอีกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงกะสิพาพี่พาน้องไปทางบ้านอ่าศรีวิไลพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องกลับไปหาครอบครัวของน้องหมีก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหลังจากมื้อนั้นบ่เตียงซื้อตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมเข้าไปให้แล้วก็ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่าอยากต่อเติมทั้งบ้านหรือว่าเฮือนซ่านนั่นแหละให้เราปลุกออกข้างๆเป็นแซกหรือว่ากระเทิบนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นอยากปลุกออกให้เราเพราะได้อันน่ะจัดหม่องอันน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นเนาะหม่องแต่งอยู่แต่งกินแล้วก็หม่องอันน่ะเฮ็ดเครื่องไปขายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่บ่เตียงก็ถามทั้งผัวเราพี่น้องนี่เนาะว่าอันน่ะ เฮ็ดเป็นบ่เราบอกว่าเราเฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดเป็นก็เลยอันให้เราเทก เบิ่งเนาะว่ามันอันน่ะ ความกว้างความยาวจักเมตรใส่สังกะสีจักแผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ให้เราแทกแล้วแต่มื้อนี้นี่สิเข้าไปเอาข้อมูลนำเราเนาะ อ่าสิไปถามผัวเรานั่นแหละบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่ว่ามันเท่าใดพี่น้องเอ้ยให้เราจดมาแล้วก็บ่เตียงสิไปซื้อให้เนาะก็ให้เราไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าไปขายของเนาะพี่น้องเนาะ โอเคตอนนี้ บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ จุไฟโคตรกู กรุกกุกกัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดหยังเนาะไปลงไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย โอเคบ่เตียงก็บ่ได้เข้าในเมืองมานี่เนาะซื้อแต่ขนมกับนมมาฝากลูกเราพี่น้องเอ้ย อ้าโต พากันเฮ็ดหยังก็ลุกกุกกัวอยู่นี่เนาะ อ่าคนกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าโต อ่าสบายดีน้องหมี โอ้เฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ อ่าบ่ได้ไปขายเครื่องบ่มื้อนี้ อ๋อโตสบายดีอ้าย แปลงรถบ่ อ้าวโอ้พี่น้องเอ้ย เล่นหลายจนเบรกหักว่าซั่น โพดโพ <laughs> อ้าโต โอ้แล้วก็มั่งออกมาเลยสลิงเราพี่น้องเอ้ย อืมว้าย คือบ่ใส่ส่งอุ้ย เอ้ยปลาเปื่อย เชื่อยไปใช้ซะ อืม โดย มันตะหึงแล้วบ่
ไปโดนแล้ว
โอ้ พี่น้องไงเนาะ มันเข้าชนิมเนาะ ขามันเลยบ่อันนะฮักฮะ
แม่
ขาเหยียบมันเลยป้าพี่น้องเอ้ย ใช้งานสมบุกสมบันนี่ดอก ปีกจนฮักโทษโท อืม ไปขายมาได้แต่ขายเครื่องมื้อนี้เนาะ
ไปแล้ว
เบิดอยู่บ่ไอ้
เบิดจเหลือหน่อยหนึ่ง
โอ
เหลือแต่เหลือก้นมัน
้ อากาศก็ดีอยู่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศร้อนอยู่
เกิดกำลังอาบน้ำยังไม่ได้นุ่งเสื้อให้
อืม อากาศน้ำแล้วบ่
อ้าวไปบายยังอีกอันนี้
อืม <laughs>
บายรถน้ำโผล่ว่ะ
เปลี่ยนบ่หรือว่าโจทย์เนาะ
เปลี่ยน
อืม มันเปลี่ยนใหม่นี่พี่น้องเอ้ย
ตรงเจ้านี่
เบรกหน้าก็บ่มีบ่ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ไปเบรกหลังก็หักก็แล้วแล้วแหละมันสิเอาหยังเบรกเนาะ สิเอาตีนเบรกคือรถถีบมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเองเลยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้
บ่ได้เข้าห้องเข้าห้านอีกแล้วเราก็ได้ แต่ว่า เก่งอยู่เฮ็ดเป็น อืมจ้าเอ๋สบายดีก่อน สบายดีก่อนไว้ สบายดีด้วยฮะสบายดีเป็นอยู่บ่สบายดีนะ อืม อ่าสบายดีดู
สบายดี
มาสบายดีก่อน
สบายดีไหม
ไป สบายดีเจ้าไปใช้น่ะเจ้าจะไปใช้ หืม
เจ้าที่ไปใช้
เจ้าจะเอาไปยังเงินน่ะ ฮะ
ยัง
<laughs>
เจ้าที่ไปใช้
หน้ามาหับก่อนเลย
ขึ้นไปอาบน้ำก่อนไป
เอาเอานี่เอานี่เอา
ขึ้นไปอาบน้ำก่อนไป
อ่ะ
คือยากก่อน
นี่เออ บ่เอาก็ได้ดอกได้ระเบ้าสิไปแหละอ่าบ่เป็นหยัง มีแต่ระเบ้ามาถามมันนั่นซื่อ อ่าน้ำเย็นบ่ <laughs> เย็นอยู่บ่ตู้เย็นน่ะ
เย็น
โอ้ <laughs>
นั่ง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  เติ้นนั่งเติ้นนั่ง
เย็นจะจ้อยเนาะ โอ้ เรียบร้อยแล้วอันนั้นโทรทัศน์ก็ต่อเองได้บ่
เลย
โอ้คักแล้วจะต่อเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เออ
เพิ่นพ่อหูอยู่เรื่อง
เออเบิ่งเบิ่งคืนบ่หาม
บ่ได้บ่ได้คอยเบิ่ง
<laughs>
หรือจะนั่งหัวเล็ก
ลูกเบิ่งนั่งว่าแรกเขาก็รับ
เอ
นี่ให้
แจ้งอยู่บ่แจ้งบ่ล่ะ
เด้อ
แจ้งบ่โทรทัศน์เจ้าน่ะโทรทัศน์ใหม่เจ้าแจ้งบ่
ถูยาก่อน ถูยาก่อน
<laughs> ถูถูก่อนเด้อฮะ
ถูยาก่อน
อื
ยิ้มก่อนจ้ะ
ม
ยิ้มก็บ่ยิ้ม
อืมโอ้
ผู้ผู้ให้เบาผู้
น้ำเย็นอีกมามาเบิ่งดูลองมึงอยู่น้ำเย็นในตู้เย็นนี่แซ่บอยู่บ่
แซ่บนั่งนะ
<laughs> กินแม่ขนมนะกินแม่ขนมนะ
นั่งนี่อ่ะ
เออนั่งลงนั่งลง
เลยนี่นี่ขนมนี่
นั่งลงหั่นเด้คันกินขนมฮะ
กิน
บ่ต้องไปซื้อก็ได้
ว่าพอแล้วมื้ออื่นไปไปโรงเรียนอีกนี่
แต่งเฮียนแล้วบ่บืนน่ะ
เด้อเนี่ยในขนมระหว่างซื้อมา
เอ อนั่งลงก่อนดูหานั่งลงก่อน
นั่งก่อนนะ
เออนั่งลงก่อน
เออขนมจังเอา
เออเจ้าอยากได้จักพันเงินน่ะ ฮะ หันหน้ามาพี่ดู หันหน้ามาพี่ดูฮะ เจ้าอยากได้จักพันเงินน่ะ บ่ละ
ขนมกันระหว่างซื้อมาให้
จะไปซื้อขนมอยู่ไส
ซื้อน้ำป้าเพิ่นไปซื้อเครื่องมาขาย
ขนมหยังอันเพิ่นขาย
ขนมเพิ่นซื้อมาขายในโรงเรียนเพิ่นว่าไปโรงเรียนมื้ออื่น
อ๋ออันเท่าไหร่ล่ะ
อันละพันกี
โอ้ บ่แซ่บบ่นี่ขนมหยังเพิ่นเอามาขายแซ่บอยู่บ่
แซ่บป่ะ ขนม
แซ่บซ้ำอยู่บ่ขนมป้าเจ้า
ทั่วไป ครั้งแน่เราเบาถามนะ โอ้
อืม
นั่งกินเนาะคุณนะหันหน้ามาพี่แล้วอ่ะ
อืมมื้ออื่นเข้าโรงเรียนว่าติ
เด้อ
เออหันหน้ามาพี่ดูจะบ่สิเอาเงินให้นี่ จะได้เงินไปซื้อขนมนะหันมา <laughs> คือเล่นมาแต่พุ่นบ่เล่นมาแต่เฮือนนั่นแม่ย่าเพิ่นบ่อืม
โดยคุณแหละเฮือน เฮือนแคมทางเว้ย
โดย เออ
อย่าดึงหัวเพื่อยที่บอกอาย
เออ <laughs> มีหยังกินข้าวแลงมื้อนี้ล่ะ
กินข้าวกับซีนหมู
อืม
ซีนหมูระเบาซื้อมาให้เซตู้ไว้
<laughs> ตั้งแต่มื้อนั้นบ่ยังบ่เบิดบ่ป๊ายอมกินลึกกิโลนี่เนาะ
ยัง ครอบครัวน้อย
เออ โดยพี่น้องเอ้ย อันว่า อันมื้อนี้ก็อ้ายสิมาถามมันโตอันนั้นแหละแทกแล้วบ่
เพิ่น
ทางอ้ายเพิ่นแทกแล้วบ่
เพิ่นเทกมื้อน่ะเท่าใดก็อันน่ะ
อื ม
ถามพ่อ
แม่นสองข้างน่ะเท่าใด
ข้างละสิบบ่เพิ่นว่ามื้อนะเขาก็ลืมเลย
อืม โดยแล้วก็กำลังแปลงรถแปลงรางอึกทึกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบรกฮักมาแต่ขายเครื่อง
เอ อโดย
อันนั้น
สบายดี
โดย อันน่ะอัน แซกสองข้างนี่นะเพิ่นว่าจะปลุกให้สองข้างนี่อ้ายแทกเบิ่งแล้วบ่
โอเค
อ่าประมาณจักเม็ดอ้าย
ไม่เอา มันหลายตู้ได้
เออแม่นแล้วก็ อ่า เอาคร่าวๆก็ได้บ่แล้วอันน่ะอ้ายอ้ายจดใส่เจียถ่ายรูปส่งให้เฮาแหน่ได้บ่
โดยโดยโดย
ส่งไปทางนั้นทางโทรศัพท์อันสามีก็ได้ ว่าว่ามันใช้อันน่ะไม้ อ่าจักเส้นแล้วก็จักเม็ดเส้นหนึ่งจักเม็ดแล้วก็มีหยังแหน่หั้นนะ
เดี๋ยวเอามา
โดย
สังกะสีประมาณจักแผ่นก็
ข้างละสิ
ข้างละสิบก็ได้
ประมาณสิบแผ่นบ่ประมาณจักฟุตนะ
เด้อ แต่ว่าเห็ดทรงเก่าก็เฮาซื้อมาตอนน่ะ
ก็เทิมออกก็ได้
แม่นก็เทิบแบบสินะเฮ็ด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 ชั้นออกสินะเทิบ
อ๋อ
แปดฟุตมันสั่นเก้า
ออกสิ อ่า
ประมาณสิบสอง
สิบสองบ่
มันมิดอันนั้นจังบ่ซา
สิบสองบ่
พ้นจังบ่สา
อ่า โดย สิบสองนี่ยาวสุดเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แต่ว่าประ
สิบฟุตก็ได้
ประมาณสิบฟุตนี่ก็ยักหนักเติบอยู่เนาะเออยาวเติบเลยยาวเลย
อืม
รถเฮานี่แก้บ่ได้ดอก มันสิบฟุตนี่ก็พอดีงาม
เอาเก้าซะเก้าฟุตก็ได้
ก็ฮะเออพอดีแหละแม่น
แม่เก้าฟุต
อ่า
แหละเฮาซื้อมาชุดก่อนนี่แปดเนาะ
แม่นเก้าฟุต ถ้าว่าแปดแล้วมันมันอันนี้เฮาเฮาใช้สองด้านเนาะ
เก้า มันยาว
โดย
มันยาวโพดมันเก้าฟุตมันสิบแผ่นเนาะ
โดย
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย เออ
อัน
แล้วก็อันทั้งเสานี่ทั้งย้ายเพิ่นก็เดดเพิ่นบ่สิไปแก้มา มันทันได้เดดทันได้แก้มาได้บ่ตอนนี้
ทางเขานายังปีกอยู่
<laughs> เออเดี๋ยวฟังเบิ่งแล้วคันมันแดดก็มามีแต่อ่าอยากฮู้แล้วก็อันน่ะอยากฮู้อันน่ะไม้จักเม็ดแล้วก็สังกะสีจักแผ่น
โดย
อ่านะแล้วครบเบิดนั่นน่ะแล้วก็จดถ่ายรูปมาแล้วก็ค่อยสิสั่งเพิ่นมาให้สิสั่งให้เพิ่นเอาลงมาให้
โดย โดย
กับมื้อใดอันน่ะเจ้าอันนั้นก็ไปแก้เอาเสามาเฮ็ดเนาะ
โดย
เสาสี่เหลี่ยมอย่างดีแล้วบ่จะซอยไว้
เสากลม
เสากลมบ่
โดย
อ๋อ
กลมก็ได้ไม่ไม่แดง
โอ
เรียง้ผัก
คักอยู่คักคักคัก
เอาไม้แดง
ทนอยู่
อะไร
เออ
เอาไม้
เด้เด้เด้นี่
เออ
นั่นแหละ
มีแต่ว่าบะเลงก็อันเจ้าเขียนใส่เจี้ย
โดย
หรือว่าบ่เขียนก็พิมพ์เอาก็ได้ก็ว่านั่นจะพิมพ์เอาแล้วก็ส่งไปให้เฮาทางทางเฟซแหน่เดี๋ยวเฮาสิสิสั่งมาให้หั้นนะ
โดย
<laughs>
เอาอีหยังอันนี้
ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดเฮ็ดอยู่ตารางนี่แหละเนาะแต่งก็
โดย
เออพี่น้องเอ้ย ถ้ารถมายังว่ารถแก่ดินมายังว่าเอาคูณเนาะ
โดย
พอได้น้ำมันบ่เปื้อนแล้วก็จัง เอ่อเฮ็ดอยู่ตารางนี่คักเติบอยู่
โดย
เออเบิดไวอยู่มื้อนี้ก็เนาะ
โดย
มันแดด
มันถือระเบาลูก
เออมันฮ้อนไปทางใดบ้านใดอ้ายมื้อนี้
คำแค้น
มีงานบ่
นี่
เออ
งาน คนเสีย
งานศพบ่
โดย
งานศพ
เออ
ส่งสการ
เฮ็ดเฮ็ดได้ได้อ้ายจังฮู้อันนี้นะที่ไปนี่
เบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์
โดย
ที่ว่าเพิ่นเอาลงนี่บ่
เอาลงแม่
โอ้ในเฟซในหยังนี่นะเนาะ เออ บุญส่งเฮืออันแกงกอกนี่จักก็ไปขายบ่บางหนึ่งนี่
ได้อยู่ได้ขายแต่เห็ดมือฝนตก <laughs> แม่
เอ อ บ่ได้บ่คักปานใดเนาะแต่คือมื้อนี้แฮ่งสิบ่เว้าเนาะ
แต่ก็เกือบเบิด
เออ
ไป
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อวานนี่เออพอดีเมื่อวานแต่บ่ได้เฮ็ดไปชื่อ
อืม อ๋อเมื่อวานนี้บ่ได้ไปซ้ำ
ไปเบิ่งแล้วล่ะบ่ได้ไป
อ๋อมื้อสุดท้ายได้เมื่อวานนี่เนาะ
แม่
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีแต่ประมาณนั้นแหละเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยมีอ่าแวะมาถามเบิ่งข้อมูล
พากันแกะ
อ่าเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกต่อเราก็ได้ไอ้เรากำลังแปลงรถอยู่เผาบืนต่อได้นี่เนาะ
โดย
เอ
ขี่อันนี้
อเผาไปซื้อยาให้หมอน้อยนี่เป็นไข้บ่ล่ะ
โดย โดยขี้งง
เออเอ้าสั่งเว้าแท้
ผมไม่เท่าไรละไข่เท่านั้น
โหเพิ่นตัดเลยเพิ่นหมักเป็นไข่
คอยตัดมือได้ละไข่เท่านั้นเลยสามเถื่อตัด
อ
แต่แม่ตัดน่ะบ่เป็นหยัง
ื ม เออ
แม่ลงตักบาตรเลยเพิ่นอยู่น้ำโพ
บ่ถือกันบ่ก็พอ เออ
แม่ลงตักบาตรเลยขึ้นมาเพราะว่า
เออเออ
ตัดผมให้ลูก
เออ โดยโดยเอาสับกลาเอาเงินไปซื้อยาเอา
ทุยาก่อนทุยาก่อน
เอาทุยาก่อนไว้ไว้
ทุก่อนทุก่อน
เออนมมือกันเออนมมาเอ
สูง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  เออยิ้มกันยิ้ม
อ เอาเงินไปซื้อยาเด้อซื้อยากินได้ล่ะเด้อ
ใจได้ละบ้าวฉันอืม
อืมเอาเราบอกไปป้าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อเราบอกพาไปเวียกต่อเด้อ
โดย โดย
บ๊ายบายก่อนนี่ล่ะ
บายด้วยอีนาง
สบายดีเด้อฮะสบายดีเด้อ
มาขอจับให้วะ
อ่าเอาบ่เงินไปซื้อขนมจ้ะ เอาอยู่บ่เด็กน้อยเว้าเว้าก็บ่เป็นสิเอาให้อยู่บ่นี่เอาเอาไปซื้อขนมน้ำพอจ้ะเด้อ
ใจเด้อสัน
โดยอ่า
มื้ออื่นก็ได้ไปโรงเรียนแล้ว
จักอยู่บ่ได้จักห่ออันนั้นฮะ ฮะ
บายยังอะนะ บายยัง
<laughs>
อันนี้มีแต่มาให้แม่อย่างเดียว
อ่ะสับไปป้าเด้อบัดนี้เด้อเด้อล่ะเด้อสามีเด้อ
โดยบ๊ายบายโดย
โดยโดยโดยเดี๋ยวส่งให้แน่เนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวจะไปสั่งไม้มาให้พี่น้องเอ้ย โดย
ใจเบาเตียงเลย
โดย ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปไวมาไวบัดนี้เนาะอ่าพาไปเวียกแน่พี่น้องเอ้ยแวะถาม อ่าข้อมูลทางเอ่อน้องเพิ่นเนาะอ่าเพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้ข้อมูลก็ไปสั่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องอ่าต้องมีข้อมูลละเอียดเนาะว่าไม้จักเส้นแล้วก็ความยาวจักเมตรแล้วก็สังกะสีนี่จักฟุตแล้วก็ใส่จักแผ่นเนาะ อ่าก็ต้องถามให้ละเอียดนิดนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าซั่นมันก็สั่งบ่ถูกเนาะ ไปแต่เฮาก็ เดินทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสำหรับครอบครัวน้องมีเพิ่นก็เออที่เป็นครอบครัวที่ว่า อ่า รู้จักทำมาหากินพี่น้องเอ้ยดุมันขยันเพียรแหละเนาะ อ่าเมียเป็นผู้เฮ็ดแต่งในครอบในขายให้แล้วก็เฮ็ดนำกันและผัวก็ไปขายพี่น้องเอ้ย คู่มือคู่มือเนาะอ่า ได้เงินมื้อละสี่ห้าสิบก็มาเก็บมากำมาโฮมไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ ไว้อันน่ะซื้อ เครื่องใช้ในครัวเรือนแล้วก็ไว้ต่อเติมบ้าน แล้วก็ไว้แต่ครั้งแรกๆแล้วว่าสิไว้ อัน เข้าฟืนเข้าไฟแต่ว่าทางนี้ทางมีทางผู้ใหญ่ใจดีพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นช่วยเนาะก็แล้วไปตัวนั้นพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรื่องอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าเนาะทางเพิ่นก็ช่วยอีก แล้วก็ต่อมานี่เพิ่นก็สิช่วยเรื่อง อ่าปลุกกระเทิบหรือว่าแซกเฮือนนั่นแหละ อ่าให้ มีหม้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะแล้วก็ อ่ เฮ็ดหม้องเทพื้นไว้อย่างคักๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮ็ดอ้อมไว้เรือนครัวไว้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมันจะได้สะดวกสบายกว่าเก่าโอ้ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงได้เก็บมา เก็บกำข้อมูลนั่นแหละไว้แล้วก็ให้เพิ่นหั้นนะส่งไปให้บ่เตียงก็สิไปสั่งไม้สั่งตอกมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ